ไม่ปิติในสิ่งที่จะต้องไปกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าจะขัดขวางเขาไหมก็ไม่ขัดขวางนะเพื่อนไปบวชชีพราหมณ์ไปบวชอะไรเงี้ย ก็ดีใจกับเขาที่เขาไปแล้วก็ อนุโมทนาบุญแต่ว่าไม่เคยคิดที่จะไปทำเองเลยเนี่ยคือ จิตอาจจะไม่ได้ฝักใฝ่ แบบลึกซึ้งเหมือนกับคนอื่นที่เขาปฏิบัติมาตั้งแต่แบบ อายุยังน้อยอะไรเงี้ยเราก็สวดมนต์ปกตินะคะสวดแบบไม่ลึกซึ้งอะสวดแบบเมื่อมีทุกข์ก็จะสวดเมื่อมีทุกข์มากๆหาทางออกไม่เจอแล้วเมื่อแบบชีวิตมันทุกข์ใจเยอะเกินไปแล้วก็จะสวดหรือว่า มีอะไรเข้ามาทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะสวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นประมาณเนี้ย นั่นแหละก็เลย เวลาหลายๆท่านมาปฏิบัติแล้วเริ่มสัมผัสได้ก็จะเริ่มความเพียรมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยมีหลายท่านมาเขียนให้เราฟังนะคะแต่หลังไมค์เนาะแต่ว่าเราอาจจะ จำไม่ได้ทั้งหมดหรือว่าเราอาจจะไม่ได้เอามาเล่าทั้งหมดนะเราพยายามจะเอามาเล่าแบบเรื่อยๆนะคะ นี่แหละ มีพี่คนหนึ่งเดี๋ยวเล่าเรื่องพี่คนนี้ให้ฟัง พี่คนนี้เข้ามาสวดได้ประมาณ8เดือน พี่คนนี้ขายต้นไม้นะคะ แกบอกว่า8เดือนของแกเนี่ย แกเอามา แกเหมือนดิฉันว่าแกคงจะรู้เท่าทันแล้วแกก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่มากเลย คือแกขายต้นไม้แกบอกว่าตั้งแต่แกสวดมาเนี่ยแกใจเย็นขึ้นเยอะแล้วก็คิดบวก ขึ้นตั้งแต่ก่อนเยอะมากเลยแกบอก เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยแกจะตั้งจิตว่าจะไม่โกรธจะไม่อารมณ์เสียเพราะว่าหลวงตาบอกว่าถ้าเราโกรธเราอารมณ์เสียเนี่ย บุญที่เราทำมาเนี่ยหรือว่าพลังบุญที่เราทำทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะไม่ไหลเข้ามาถ้าใครที่อารมณ์แบบเบาๆเย็นๆเนี่ย เพราะถ้าเราตั้งไว้ว่าทุกครั้งที่มีใครสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย ขอให้ไหลผ่านมายังตัวลูกและแผ่ออกไปสามโลกธาตุเนี่ยมันจะไหลเชื่อมโยงกันนะคะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะคะ นั่นแหละแกบอกว่าแกจะตั้งว่าอารมณ์จะไม่อารมณ์เสียจะไม่โกรธในแต่ละวันอะไรอย่างนี้นะคะคือพยายาม ตั้งจิตน่ะ แล้วทีเนี้ยแกบอกว่ามีวันหนึ่งมีคนมาซื้อต้นไม้แกแต่ว่าลูกค้าเนี่ยพูดไม่เข้าหูเลยอะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าก็แบบนะ พูดไม่เข้าหูเลยทีเนี้ยแกบอกว่าแฟนแกน่ะ ทนไม่ไหวก็เลยเดินหนีไปแต่แกน่ะก็ยังคุยกับเขา ก็คุยไปจนแกขายต้นไม้ได้2ต้นอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าเป็นต้นใหญ่ๆหรือต้นเป็นไม้ประดับนะคะไม่รู้ว่าแกขายยังไงแล้วเพราะเราไม่ได้ลงลึกเนี่ยนะคะเราก็คุยกับพี่เขาไปธรรมดาอะไรเงี้ย นั่นแหละแล้วทีเนี้ยแกบอกว่า แกมาเล่าให้เราฟังเนี่ยเราก็เลย ฟังแล้วก็ตามดูเขาคิดตามเขาว่าอ๋อสิ่งที่แก สิ่งที่แกปฏิบัติไปเนี่ยแกเอาไปคิดและเอาไปตามดูเอาไปพิจารณาว่าอารมณ์ตัวเองเปลี่ยนไปไหมตัวเอง เบนกระแสได้ไหมเพราะแกบอกว่าเมียแกเนี่ย เขาใจร้อนอยู่เขาขนาดเขาสวดมนต์ทุกวันนะครับเขายังใจร้อนอยู่เขายังขี้โกรธขี้หงุดหงิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละ บางทีถ้าเราปฏิบัติไปแล้วเราต้องตามดูว่าจิตเราเปลี่ยนไปไหมเรา ใจเย็นไหมเราขี้หงุดหงิดไหมเรายังขี้วีนไหมอันนี้เป็นการบันทึกบุญ <laughs> บันทึกดีก็บันทึกดีแต่ว่าของพวกเนี้ยที่เป็นขยะอารมณ์เนี่ยเราจะไม่เอาออกไปเลยเราจะเก็บมันไว้อยู่อย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าใครที่ปฏิบัติไปแล้วให้ เขี่ยพวกของเก่าออกนะคะอะไรที่ไม่ดีพยายามเขี่ยมันออกไปเอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเอา อย่าบันทึกสิ่งที่ไม่เป็นที่มันเป็นขยะนะเพราะว่าพวกเนี้ยต่อให้เราไม่ทำเองเราไปรับของคนอื่นมาคนอื่นเหมือนเนี่ยลูกค้าเนี่ยพร้อมที่จะชนกับเรามากเลยเนี่ยอารมณ์ที่ขยะของเขาเนี่ยเขาเอามาใส่เราแล้วทีเนี้ยถ้าเรารับของเขาเนี่ยคือเรารับขยะเข้ามาแล้วฉะนั้นเราก็ไม่รับ เหมือนพี่คนเนี้ยแกไม่รับแกก็คุยไปคุยไปจนแกขายต้นไม้ได้นี่คือแกไม่รับเพราะว่า เขาส่งมาแกไม่รับแกก็เลยสามารถอยู่ณตรงนั้นได้ยังคุยกับเขาได้ถ้าแกรับเนี่ยแกคงจะแกบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนแกคงจะไล่ไปซื้อร้านอื่นและอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นบททดสอบเวลาเราปฏิบัติไปแล้วเป็นบททดสอบของจิต <laughs> ว่า เราได้อะไรไหมเราเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มองแบบนี้นะคะให้มองเป็นด้านบวกนะ นี่แหละค่ะ เนี่ยดิฉันถึงบอกว่าเวลาปฏิบัติไปแล้วเนี่ย มันดีต่อการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันเรามากเลยถ้าเราตามรู้เท่าทันมันนะคะเนี่ย มันจะทำให้เรารู้หลบรู้หลีกอะไรอย่างเงี้ยตามสถานการณ์รู้หลบรู้หลีกว่าอะไรสมควรเข้าไปยุ่งไหมไม่สมควรเข้าไปในภาวะแบบเนี้ยสมควรเอาตัวเข้าไปเสี่ยงไหมหรืออะไรแบบเนี้ย เนี่ยในภาวะเหมือนพี่เขาเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เพราะว่า โอเคถ้าเลี่ยงได้แหละแกคงไล่ลูกค้าไปที่อื่นแล้วคงจะมีแบบเกิดอารมณ์เสียกันแล้วก็อาจจะเกิดมีปากเสียงกันถ้าสมมติว่าแกแบบเป็นอารมณ์เหมือนเมื่อก่อนนะแกบอก แกก็คงจะไม่พอใจก็เกิดอารมณ์เสียอะไรเงี้ยแต่เนี่ยเมื่อมันมาปฏิบัติแล้วเมื่อมัน เหมือน มันรู้เท่าทันความคิดตัวเองอะดิฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่แหละค่ะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตในสังคมด้วย เราไม่รู้อะเนาะว่าใครจะมาแบบไหน ภาวะภายนอกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราดูตัวเองก่อนอะไรเงี้ยดูใจตัวเองก่อนดู ความคิดดูการกระทำว่าเราเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยมันจะฉลาดขึ้นนะไม่รู้สิรู้สึกเหมือนมีปัญญาแล้วมันฉลาดขึ้นในการหลบหลีก อะไรต่างๆที่ไม่ดีนะคะนั่นแหละค่ะเป็นประมาณนั้นเนาะ ยุคนี้มันยุคของคนใจร้อนนะคะยุคนี้ยุคไร้เหตุผลอะไม่รู้สิรู้สึกว่าคนไร้เหตุผลกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบ พร้อมที่จะชนทุกอย่างโดยที่ไม่พิจารณาเนี่ยชีวิตจะมีแต่ความ ทุกข์ร้อนอะมีแต่ความทุกข์ใจอะค่ะ ถ้าใครที่มีปัญญาเนี่ย เขาจะใช้การพิจารณามาก่อนแล้วก็ค่อย ตัดสินใจว่าอะไรควรไม่ควรอะไรอย่างนี้เนาะนี่แหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะพี่คนหนึ่งที่เขาถามมาละค่ะว่าเนี่ยสวดไปแล้วไม่เบาเลยครับ <laughs> สวดไปแล้วไม่เบาเลยคือให้ตามดูนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราอย่าคิดนะว่าเวลาเรา เบานี่หมายถึงว่าต้องครบสูตรนั่งสมาธินั่งสวยงามหรือว่าต้องอยู่ใน อิริยาบถแบบเนี้ยมันถึงจะเบามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะไม่ใช่ว่าหุยตั้งใจสวดมากเลยทำไมไม่เบาวะอะไรอย่างเงี้ย การเบาเนี่ยการสวด ภาวนาทุกอย่างเนี่ย เบานี่ก็คือสวดไปโดยไม่เบื่อไม่อยากหยุด ทำอะไรก็ทำไปมือทำไป ใจ ภาวนาไปทำได้ทุกอย่างมันจะเบามันจะไม่เบื่อเลยมันหยุดไม่ได้ค่ะปากมันหยุดไม่ได้หรือว่าหูจิตมันหยุดไม่ได้ดิฉันเป็นอยู่วันหนึ่งตั้งสวดตอนเช้า ดิฉันหยุดไม่ได้เลยดิฉันน่ะบอกว่าเฮ้ยหยุดเถอะดิฉันจะไปทำสิ่งโน้นสิ่งนี้อะไรเงี้ยคือ จิตมันสวดแบบ มันหาช่องว่างหยุดไม่ได้เลยดิฉันบอกว่าอ๋อนี่เป็นอาการอีกแบบนึงแฮะดิฉันจะตามดูนะคะ เบานี่คือเวลาเราไปทำอะไรก็ตามจิตเราไม่หยุดไม่ภาวนาไม่หยุดเลยค่ะภาวนาไม่หยุดเลยมันเบามันไปจับสิ่งโน้นมันก็ภาวนาไปจับสิ่งนี้มันก็ภาวนาไป ถ้าเราไม่ได้ใช้หัวคิดในการทำงานนะคะถ้าเราทำแบบอื่นน่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นณสถานที่ใดที่เราจะเบาได้อยู่ตามท้องไร่ท้องนานี่ยิ่งเบาเลยเพราะว่าอยู่กับธรรมชาติค่ะอยู่กับป่ากับเขาอยู่กับสวนทำโน่นทำนี่เนี่ยเบามากเลยพวกนี้ ภาวนาไปเรื่อยภาวนาไปเรื่อยคือ ถ้าเราอยากรู้นะคะเรา แค่ลมพัดผ่านไปเราก็มีความสุขแล้วแค่ได้ยินเสียงนกมันก็มีความสุขแล้วหมายถึงว่าช่วงที่เราภาวนานะคะมันไม่จำเป็นว่าเราต้องนั่งหน้าห้องพระนั่ง <laughs> หน้าห้องพระ นั่งหน้าพระนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธินั่งสวด อยู่ในชุดขาวไม่ใช่เลยค่ะมันจะทำได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ทุกอิริยาบถ มันจะเบาโดยที่แบบ มันมีความสุขมากเลยมันรู้สึกว่าแค่มองเห็น แสงแดดเนี่ยแค่มองเห็นอากาศมองเห็นต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย ในขณะที่สวดนะคะมันจะแบบมีความสุขมันจะปิติมันเป็นความปิติมันเป็นความแบบ เมื่อปิติเยอะๆเข้าเนี่ยมันจะรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรเลยเนาะเกิดมาก็เจอแบบนี้ เป็นแบบนี้ ตายเกิดตายเกิดตายเป็นแบบนี้เกิดมาก็ยังเห็นแบบเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะคิดไปแบบนั้นนะคะ มันจะ เหมือนการปลงหรือว่า มองตามความเป็นจริงของโลกเกิดดับเกิดดับ ไปพิจารณาดูนะคะดิฉันก็อธิบายยากเหมือนกันถ้าใครที่ ปฏิบัติไปแล้วรู้สึกเริ่มเบาเริ่มเบาเริ่มเบาแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นภาวะแบบเนี้ยไปตามดูไปค่อยๆตามดูค่อยๆตามดูความคิดค่อยๆตามดูการกระทำค่อยๆดูตาม คำพูดของตัวเองมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเนี่ยคือเบานะคะมันจะเป็นอาการแบบนี้มันจะไม่รำคาญเลย อะไรที่ผ่านอะไรต่อให้ไม่ภาวนานะคะอะไรที่ผ่านหูผ่านตาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดเป็นธรรมสังเวชมันจะถ้าสมมติไปเจอสิ่งที่ไม่ดีไปเจอสิ่งที่ น่าอนาจใจมันจะเกิดธรรมสังเวชว่านะ ทำแบบนี้ก็ได้แบบนี้ไม่รู้ชาติก่อนทำอะไรมานะถึงเป็นแบบนี้แต่ถ้าไปเจออะไรที่แบบ เป็นธรรมชาติธรรมชาติเจอนกเจอต้นไม้ใบหญ้าเจอสัตว์เจอเล็กๆน้อยๆมด อะไรอย่างเงี้ยมดนกหนูปูปีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดเป็นความแบบ มองตามความเป็นจริงของการเกิดดับ เป็นแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะบอกอธิบายยังไง เอาเป็นว่า ไป ตามดูค่ะไปตามดูมีความสุขไม่ค่อยกระทบกับสิ่งอะไรนั่นคือ จิตเราเริ่มเบาแล้วไม่ค่อยไปกระทบกับสิ่งอะไรเห็นเฉยๆดูเฉยๆไม่ค่อยเอามาจับไม่ค่อยเอามาทุกข์เอามาร้อนสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเกิดเองนะคะ <laughs> มันไม่ใช่การสมมุติมันจะเกิดเองตามความรู้สึกเราเหมือนหลายๆท่านบอกค่ะคุณน้าเนี่ยตั้งแต่เริ่มสวดมนต์มารู้สึกมีความสุขในชีวิตมากขึ้น มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเบนหนีกระแสที่ไม่ดีมันจะพยายามดึงแต่พลังงานบุญเข้ามาพลังงานบุญพลังงานกุศลเนี่ย พลังงานบุญเป็นพลังงานที่เย็นนะคะฉะนั้นใครที่ อยู่กับเราเนี่ยเมื่อเราเย็นเนี่ยเราสังเกตตัวเราก่อนคนรอบข้างก็จะเริ่มเย็นไปด้วยเริ่มเย็นไปด้วยเริ่มเปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ มีพี่คนนึงบอกว่าเนี่ยลูกสาว9 ขวบเขาหัดให้ลูกสาวสวดมนต์ และมีอยู่คืนนึงลูกสาวเหมือนนอนและละเมอร้องไห้แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเหมือน ตอนที่เขาตื่นมาเขาบอกว่าเหมือนเขาเห็นอะไรที่แบบวิญญาณไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนมาทำให้เขากลัวอะไรเงี้ย ถ้าใครที่ให้ลูกสวดมนต์ก็ ขอปู่นะคะว่าอย่าให้เขาเจออะไรที่น่ากลัวเพราะว่าเขาจะไม่ปฏิบัติเขาจะไม่สวดมนต์คือสวดนี้ก็คือให้เด็กสวดแค่ก่อนนอนนะคะสวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์ปกติอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะคือ เราก็ครอบวิมานบ้านเราไว้ครอบวิมานสถานที่บ้านเราไว้ด้วยไม่ใช่เฉพาะตัวบ้านนะคะครอบเราครอบบ้านครอบสถานที่ด้วย ไม่อนุญาตให้วิญญาณใดๆก็ตามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเป็นปู่ย่าตายายเป็นเทพเทวดาเข้ามาภายในบริเวณบ้านเราได้ เพราะว่า ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ย เขารู้ว่าเราแผ่บุญให้เขาเขาจะมารับ และทีเนี้ยเมื่อมารับแล้วเนี่ยถ้าเราสวดเสร็จแล้วก็ให้แยกย้ายกันไปไม่ให้ สะสมเหมือนที่ดิฉันเคยเล่าคลิปล่าสุดไม่ให้อยู่ที่บ้านให้แยกย้ายกันไปถึงเวลาค่อยมารับใหม่อะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราแผ่ เนี่ย แล้วก็บอกไปเลยว่าวิญญาณไปจากคนเข้าใจนะคะวิญญาณไปจากคนฉะนั้นมันจะมีทั้งไอ้ตัวที่นิสัยดีและก็ไม่ดีฉะนั้นเราก็บอกไปเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็น หรือว่าลูกเราเห็นแล้วบอกว่าถ้าใครที่มาไม่ดีเนี่ย ไม่ต้องมารับบุญกุศล ถ้าจะมาก็ให้มาแบบดีๆหรือว่า ให้มาในฝันไม่ต้องมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนหรือทำหน้าเกลียดแบบนี้ทำหน้ากลัวแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะพูดไปเลยค่ะ พวกเนี้ยก็จะมีทั้งนิสัยดีและก็ไม่ดีเหมือนกันที่เราพูดไปนะที่เราเคยเล่าไป เนี่ยแหละค่ะ ก็ ให้ ใครที่มีลูกมีหลานนะให้เขาห้อยพระด้วยนะคะ เนี่ยให้ เด็กเนาะเพราะว่ายังแบบไม่ได้สวดมนต์ภาวนาอะไรเยอะมากก็ให้เขาห้อยพระให้ จิตเขาอยู่กับพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาเหมือนมี ให้แบบเหมือนพยายามหลอกล่อเขาว่าเวลาหนู ไม่สบายให้หนูคิดถึงพระที่หนูห้อยอยู่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลอกล่อไปนะคะเนี่ยท่านจะคุ้มครองดูแลลูกเต้าเราเนาะ โอเค ทำ หลวงตาท่านบอกนะคะว่าทำจริงก็ได้จริงใช่ละค่ะทุกอย่างขึ้นอยู่ที่จิตนะที่จิตเราตั้งมั่นในการปฏิบัติแบบ นี้เราก็จะได้เห็นแบบนี้เห็นผลไปเรื่อยๆเรื่อยๆช้าบ้างเร็วบ้างแล้วแต่ว่าเราอันดับแรกเราไม่ต้องไปคิดว่าเราต้องสัมผัสได้แบบนู้นแบบนี้นะคะเราก็คิดซะว่าเรามาปฏิบัติเพื่อ เก็บเป็นเสบียงบุญเอาไปใช้หลังจากลาโลกไปแล้วทรัพย์สินเงินทองมันเอาไปไม่ได้นะคะมันเป็นวัตถุ ฉะนั้นเนี่ยบุญเนี่ยที่เราจะเอาไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บสะสมไว้บุญเล็กบุญน้อยอนุโมทนาสาธุบุญ กับ สิ่งที่ดีๆต่างๆที่เราเห็นด้วยหูด้วยตาได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะทรัพย์สินเงินทองเราเอาไปไม่ได้สักอย่างเลยมาแต่ตัวก็ไปแต่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแต่ มีแค่ดวงจิตดวงเดียวเนาะในร่างกายเราเมื่อเราลาโลกไปแล้วร่างกายก็เนี่ยก็ไม่ใช่ของเราแล้วอะไรเงี้ยเราแค่มาอาศัยอยู่เมื่อมาอาศัยเขาร่างกายนี้อยู่ก็ ช่วยให้แบบ พาเขาทำบุญทำกุศลจิตตัวเองที่ลาโลกไปแล้วจะได้ บุญกุศลนำไป ใช้เอาไปใช้ได้ว่าตัวเองจะมุ่งหมายไปทางใดหลังจากลาโลกอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำไปมันจะเข้าใจเป็นทีละ step นะคะทีละ step เข้าใจแล้วก็ เมื่อเราเข้าใจเมื่อเราสัมผัสได้เราจะมีความเพียรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พิจารณาดูถ้าแบบไม่ต้องอะไรมากหรอกเอาการใช้ชีวิตแล้วมีความสุขครอบครัวมีความสุขลูกเต้ามีความสุขอยู่เราก็มีความสุขด้วยแหละเมื่อเรามีความสุขเราไปอยู่ในสังคมการทำงานเราก็มีความสุข เพื่อนหรือว่าอะไรที่ไม่ดีคนที่อยู่รอบข้างไม่ดีเราก็จะเบนหนีเราก็จะไม่ไปคบค้าสมาคมกับเขาเราก็จะอยู่แต่เพื่อนที่แบบ มีพลังงานที่ดีต่อกันอะถ้าไปหาเพื่อนแล้วมีพลังงานลบๆเนี่ยเราก็จะเฟดตัวออกเราก็จะแบบ ไม่อยากเข้าไปข้องแวะอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่งให้ฟังค่ะ น้องคนนี้บอกว่า ตอนที่เขามา คุยกับดิฉันเนี่ยหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่เขาสวดได้เดือนกว่าๆเขาเริ่มมาคุยกับดิฉันหลังไมค์ น้องคนนี้เป็น ชนเผ่า เย้ามั้งคะเย้าและทีเนี้ยน้องบอกว่า เขาไม่มีศาสนาที่เราเคยเล่าแต่คนละคนกันนะพี่กับน้องมาสวดพร้อมกันอุ้ยอนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวนี้ พี่กับน้อง มาสวดไล่ๆกัน แต่ก่อนเขาบอกว่าก่อนที่จะสวด พระคาถามหาจักรพรรดินี่ก็สวดบทอื่นก็สวดก่อนนอนปกติอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องบอกว่าเหมือนเขาอ่ะไม่มีศาสนาแล้วทีเนี้ยเขาจะนับถือผีบรรพบุรุษ ชนเผ่านะคะเขาจะนับถือผีบรรพบุรุษเวลาไปหาหมอเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาหมอรักษาไม่หายเนี่ยก็กลับมาบ้านก็มาไหว้เซ่นไหว้ผีแล้วก็ ฆ่าไก่ฆ่าอะไรเนี่ยเซ่นไหว้ ว่าให้ของหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไหมได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทำแบบนี้ตลอด ที่หลวงตาท่านบอกว่าเวลาคนที่ ถ้าผีพวกนี้ถ้าเขาเคยกินน่ะแล้วเราไหว้เขาตลอดเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะก็คือ มาทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราก็ไปไหว้เขาทั้งที่อาจจะโรคนั้นโรคเหมือนมันทางอีสานเขาเรียกว่าหาขอนะคะหาขอที่จะ มาให้เฮาไหว้เขาอะไรประมาณนี้นะคะทางอีสานจะเรียกแบบนี้ทางอีสานก็มีค่ะเป็นแบบเนี้ย ผีเขาเรียกอะไร เสาบ้านหลักบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้จะเป็นเหมือนเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรประมาณนี้แหละค่ะดิฉันว่านะผีที่มีอายุนานๆอะไรเงี้ยหลายๆร้อยปีหลายๆพันปีอะไรเงี้ยที่ต้องอยู่ณที่นั้น และทีเนี้ยน้องก็บอกว่า ตอนที่เขามาคุยกับเราใหม่ๆนะช่วงนั้นน่ะจำได้เขาเล่าให้ฟังว่าครอบครัวเขาเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขพี่ หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยเพราะว่า หนูจะทำอะไรเนี่ยสามีก็ไม่เคยสนใจ สามีไม่เคยสนใจแม้แต่ทั้งเจ็บไข้ได้ป่วยก็เคยไม่เคยถามไม่เคย สนใจไม่เคยถามไม่เคยแบบแสดงความรักอะไรต่อกันเหมือน ไม่รู้ว่า มันอยู่ด้วยกันนานหรือว่ามันความเคยชินหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยมาถามเราเราก็เลยตอนนั้นน่ะดิฉันจำได้ว่าดิฉันบอกว่าอุ้ยทำไมแบบ ได้ ทำไมเจอเคสที่รู้สึกว่าถ้าใครแบบมาแบบไม่อยากอยู่ในชีวิตไม่อยากมีชีวิตในโลกนี้แล้วพี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราได้โจทย์ที่ยากว่าเราจะแนะนำเขายังไง เราอ่ะไม่รู้หรอกค่ะว่าเราต้องทำเป็นไงเราแค่บอกว่าสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพื่อให้จิตตัวเองดีขึ้น ให้จิตเขา เบนหนี จากความทุกข์ที่เขามีอยู่ คืออยากให้เขาแบบมีความสุขสงบทางใจแล้วเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง